สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อูจ๋า ณ สวีเดนนะคะ วันนี้อูจะมาเล่าเรื่อง ว่าอูเจอกับพ่อของลูก คนนี้ได้ยังไง ก่อนหน้าที่อูจะมาสวีเดนนะคะ จะบอกว่าแฟนอูเป็นคนเดนมาร์กแต่เราอยู่กันที่สวีเดน คือต้องเท้าความไปก่อนว่าอู เป็นคนขอนแก่นนะคะ ตอนนั้นอูเรียนอยู่ อาชีวะนะคะ อูเรียนสาขาการโรงแรมและการท่องเที่ยว ทั้งปวช และก็ปวส ณ ตอนนั้นน่ะ หลังจากที่จบ พ่อกับแม่ก็เห็นว่า งานด้านเนี้ย มันน่าจะ ไปได้ดี กับอู พ่อกับแม่ก็เลยตัดสินใจให้อู ไปเรียนที่กรุงเทพนะคะ แล้วโรงเรียนที่อูไปเรียนที่กรุงเทพเนี่ยเป็นโรงเรียนนานาชาตินะคะ คือเรียนภาษาอังกฤษเลย2 ปี เรียนในโรงเรียน6 เดือน แล้วก็ ออกฝึกงาน6 เดือนนะคะ ใน โรงแรมที่อยู่ ในประเทศไทยนะคะ ที่โรงเรียนเขามี connection ด้วย ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าโรงเรียนนานาชาติเนี่ย มันแพง เพราะว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษ เรียนภาษาอังกฤษ อย่างเดียว ใช้แค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว พ่อกับแม่ก็ได้ ใช้เงินเยอะมากเลย เพราะว่าค่าเทอมเนี่ยค่อนข้างแพง แพงมาก เทอมหนึ่งก็เกือบแสนนะคะ ไม่ถึงแสนหรอก แต่ถ้ารวมกับ ค่าอยู่ค่ากิน ค่าหอต่างๆ 2 ปีก็ตีไปคร่าวๆนะคะ ก็คือประมาณ 300,000 คือณตอนนั้นก็คือพ่อกับแม่มีอะไรเงินเก็บหรือว่า อูไม่แน่ใจว่าพ่อกับแม่ได้ขายที่หรือเปล่า ที่จะส่งเราเรียนวุฒิที่เราจะได้หลังจากที่เราจบโรงเรียนนานาชาติ ก็คือ วุฒิปวส ก็คือตอนนี้อูมีปวส2ใบ ใบหนึ่งก็คือของอาชีวะ อีกใบหนึ่งก็คือของ โรงเรียน นานาชาตินะคะ โรงเรียนนี้ชื่อว่า ITEM นะคะ ITEM อันนี้เป็นชื่อย่อนะคะ แต่ชื่อจริงก็คือ International Hotel and Tourism Industry Management School อาจจะออกเสียงไม่ชัดนะ ต้องขออภัยด้วย หลังจากนั้นนะคะ อูก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพ แล้วก็เรียนที่กรุงเทพครั้งแรก ไม่เคยมาเรียนที่กรุงเทพเลย พ่อเป็นคนกรุงเทพใช่ไหมคะ อูก็มีป้า ที่อยู่ที่กรุงเทพ แต่อูก็อยู่หอนะคะ อูไม่ได้อยู่กับป้านะคะ ในระยะ2 ปี อยู่ในโรงเรียนนี้ประมาณปีหนึ่ง แล้วก็ฝึกงานปีหนึ่ง หลังจากที่เรียนปีสุดท้าย อูออกฝึกงาน 6 เดือน จริงๆแล้วเนี่ย ทางโรงเรียนนะเขาจะมีรายชื่อของโรงแรมที่เราสามารถไปฝึกงานได้เนาะ แต่ว่าณตอนนั้นในการที่เราอะบ้าพลังเราก็เดินเดินไปหาเองที่ที่ฝึกงานที่เรา อยากจะทำ สุดท้ายก็เลยได้ที่หนึ่งนะคะ เป็นBritish Pub and Restaurant อยู่ในซอยสุขุมวิท 11 ตอนนี้เขาปิดตัวไปแล้วแหละ ก็ได้ไปฝึกงานที่นั่นนะคะ 6 เดือน เป็นผับแล้วก็ร้านอาหาร คือเราคิดในใจแล้วว่า เออ เราก็มาฝึกภาษาเราด้วย เพราะว่า เรียนที่โรงเรียนมันก็เป็นเรียนอะไรที่เกี่ยวกับหนังสือ แล้วคำศัพท์ต่างๆที่เขาใช้ในหนังสือบางทีมันใช้ในชีวิตประจำวันไม่บ่อย เราก็คิดแล้วว่า เราต้องได้เรียนภาษาจากลูกค้า เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นแหล่งแหล่งเลยแหล่งของชาวต่างชาติเนาะ ในช่วงเวลาที่ฝึกงานนะคะ ในช่วงนั้นอูก็ใกล้จะฝึกงานเสร็จแล้ว ใกล้จะฝึกงานเสร็จแล้ว แล้วก็ณตอนนั้น ไม่อยากจะบอกเลยว่า เราเป็นคนอีสานนะ ผิวก็คล้ำ ผิวก็ดำ คนที่บ้านเรียกน้องดำอีดำ ไม่มีแฟนนะคะ ไม่มีคนมาจีบ เพราะว่าในเมื่อเราเป็นคนผิวคล้ำ มีสิว คือในความคิดของเราก็คือเราไม่สวย ไม่ค่อยมีคนไทยมาจีบ คือไม่ค่อยนี่ก็คือ เกือบจะไม่มีนะคะ คือเรารู้ว่าเราไม่สวยในสายตาของชายไทย ณ ตอนนั้น ภาษาอังกฤษอูก็เริ่มดีขึ้นเพราะว่าลูกค้าช่วยสอนนะคะ มันดีอย่างหนึ่งก็คืออู เป็นคนไม่อายที่จะถาม เวลาเราจะอยากจะรู้อะไร เราก็ถามลูกค้า แล้วลูกค้าที่เขา มาส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำและจะใจดีกันมากนะคะ ตอนที่ฝึกงานอยู่ใกล้จะจบนะคะ อูก็ได้เจอกับ ชาวต่างชาติมากหน้าหลายตาทั้งผู้หญิงผู้ชาย แต่ส่วนมากก็คือผู้ชาย แล้วก็ อูก็ได้เจอกับแฟนนะคะเขาก็มาคนเดียว เขามาคนเดียว จะมาทุกวัน ทุกวันก็คือช่วงกลางวัน แล้วก็ช่วงเย็น ร้านที่อูทำงานอยู่นะคะ จะเป็นตึกที่มี เขาเรียกอะไรข้างบนจะเป็นโฮสเทล โฮสเทลตัวนี้ ก็คือลูกค้าเขาจะมาแบบ backpack เนาะคือเดินทางมากระเป๋าใบเดียว แล้วก็ ค่าห้องพักเนี่ยก็ไม่แพง แต่ว่าเขาจัดแบบดีมาก มีฝรั่งมาจีบเยอะ คือเราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะมีโมเมนต์นี้ที่แบบว่ามีคนมาจีบ แล้วไม่ใช่แค่คนสองคนก็คือหลายคนนะคะ <laughs> มันมีความรู้สึกที่แบบ ฟิน ฟินมาก รู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นมาทันที <laughs> ในณตอนนั้นนะคะ เราก็มีคนคุยด้วย ไม่ใช่เราไม่มี คือทุกคนที่เขาเข้ามาจีบนะคะ เราจะรู้ว่าเขาต้องการอะไร เพื่อนๆก็น่าจะเดาออกเนาะว่า เขาต้องการอะไร เราก็ไม่ชอบ เรารู้แล้วเราก็ไม่ชอบ เราก็เลย เหมือนเล่นๆไปนะคะ แต่ว่าเราก็ทำงานของเรา เราก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย แต่ณตอนนั้นก็คือเราเป็นวัยรุ่น แล้วมีคนมาจีบเยอะ มันมีความรู้สึกว่า ฉันสวยเลือกได้ <laughs> อย่างที่บอกไปว่ามีคนมาจีบเยอะ แล้วเราไม่ชอบในการที่เขา เข้ามาแล้วก็ เรามองในตาเขาเนี่ย เรารู้เลยว่าเขาคิดยังไง แล้วแฟนคนนี้นะคะ ณตอนนั้นก็คือ เราก็ไม่ได้มองเขาหรอก แต่เขามาทุกวัน เราก็ มีไมตรีให้เขาในฐานะที่เขาเป็นลูกค้า แล้วก็ แฟนก็มาที่ร้านทุกวันนะคะ แล้วก็สั่งสปาเกตตี้บูลองเนส แล้วก็ one pint Heineken ก็คือ เบียร์แก้วใหญ่ Heineken แก้วใหญ่เนาะ คือเขาจะมาทานอย่างนี้ทุกวัน แล้วตอนเย็นเขาก็จะมาแบบ มาดื่มไม่กี่แก้วแล้วเขากลับขึ้นไป นอนข้างบนที่เป็นโฮสเทลที่อูได้เล่าให้ฟังนะคะ ก่อนหน้านี้ คือแฟนเนี่ย เขา ลาออกจากงานก็คือ ลาพักร้อน1ปีนะคะ คือตอนแรกเขาจะลาออกนั่นแหละ แต่หัวหน้าเขาบอกว่าเขาให้ลาพักร้อนเนี่ย1ปี คือกลับมาแล้วค่อยมาทำกันเริ่มทำงานใหม่ แล้วณตอนนั้นแฟนก็ พอได้ลาพักร้อนปุ๊บเขาก็ขายทุกอย่างที่นี่ที่เขามีนะคะ เพื่อไป หาประสบการณ์ใน Southeast Asia ก็คือเอเชียทางใต้ คือเขาก็ไม่ได้ว่าอยู่เมืองไทยตลอด หรือว่าอยู่กรุงเทพตลอด คือเขาก็ไป ที่นั่นที่นี่ ที่อยู่เอเชียทางใต้นะคะ แต่ทุกครั้งที่เขามาที่ กรุงเทพนะคะ เขาก็จะมาพักที่โฮสเทล ที่เดิมแล้วก็ลงมา ทานอาหารแล้วก็ดื่มที่ร้านที่อูทำงานอยู่ คือในช่วงเวลา1ปีถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันแบบทุกวันนะคะ เขาก็ยังแบบ ทำเหมือนเดิม มาเหมือนเดิม ทานอาหารเมนูเดิม อูก็ไม่เคยเห็นเขาพาผู้หญิงคนไหนมาด้วย ยกเว้นเพื่อนเขานะคะ แล้วก็เวลาเขามาเขาก็มาเป็นกลุ่ม หลังจากนั้นนะคะ เราก็ เหมือนสนิทกัน แต่ไม่ได้ว่าสนิทกันแบบแค่สองคนนะคะ คือสนิทกันทั้งร้านกับพนักงานเขากับพนักงานทั้งร้าน ก็คือสนิทกันเหมือนเพื่อน อันนี้ก็คือเพื่อนจริงๆ ไม่ได้มีอะไรแอบแฝง คือเขาไม่ได้แสดงอาการว่าชอบเรา รู้สึกว่าเขาอะแตกต่างจากพวกผู้ชายที่เข้ามาที่พยายามจะจีบเรา พอเราได้สนิทกันมากขึ้น ทั้งกลุ่มอะนะคะ คือเขาก็จะมาตอนเย็นหลังจากที่เราเลิกงานปุ๊บเขาก็ไปเที่ยวกันไปทานข้าวกัน แต่เราไปก็คือเราไปกันเป็นกลุ่ม ณตอนนั้นนะคะ อูก็ได้คุยกับ ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ ที่เขาอายุน้อยกว่าอูปีหนึ่ง ก็คือเหมือนว่าคบกันเป็นแฟนนั่นแหละ แต่เขาเป็นเด็กลูกครึ่ง จีนแล้วก็ไทยนะคะ เราก็คิดในใจผู้ชายคนนี้แหละที่ เรา คิดว่าจะเลือกเขามาเป็นแฟน หรือว่าจะมีชีวิตครอบครัวกับเขาเนาะ ในความที่เรายังเด็กกันทั้งสองคน แฟนเก่าอูเขาก็ได้ไปเรียนที่ออสเตรเลีย และหลังจากนั้นคือเราก็เลิกกัน เขาให้เหตุผลที่บอกว่าเขาไม่รู้จะกลับมาเมืองไทยตอนไหน เพราะตอนนี้เขาก็เรียนอยู่ เราก็เลยโอเค ตอนนั้นก็เสียใจมาก อกหักครั้งแรกที่แบบ เจ็บสุดๆ และณตอนนั้นแฟนคนนี้นะคะ เขาก็ ในฐานะเพื่อนเราก็ปรึกษาเขา เขาก็เห็นว่าเราเศร้ามาก เขาก็มารับเราไปทานข้าว ไปเที่ยวไปดื่ม แต่เราก็ไม่ได้ว่าไปกันสองคนนะคะ เราก็ยังมีเพื่อนคนอื่นไปด้วย หมายถึงว่าไปด้วยกัน หลังจากนั้นเราก็รู้สึกดีขึ้น เพราะว่าในการที่เขา take care ดูแลเรา อย่างดีในฐานะเพื่อน แล้วเราก็ไม่เคยเห็นว่าเขา มีอาการล็อกแรกหรือว่า เจ้าชู้เลย พอเรารู้สึกดีขึ้น กับการที่เราอกหักเนาะ เราก็เริ่มเปิดใจ แล้วก็มองดูรอบๆตัวเราว่า เออผู้ชายคนนี้เขายังอยู่ข้างๆนะ เราเห็นว่าเขาเป็นคนดีอ่ะ คนดีคนหนึ่งเลย ในเมื่อเราว่างแล้วอ่ะ เราก็ เอาวะ คนดีอย่างเงี้ย ลองกันสักตั้ง พอสักพักหนึ่งนะคะ แฟนอูเขาก็กลับมาที่สวีเดน แล้วเขาก็เริ่มทำงานที่ทำงานเก่า แต่ตอนนั้นเราก็ยังติดต่อกันอยู่ตลอด และณตอนนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังจำได้เนาะมันจะมีอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ใช่ไหมคะ คือเราติดต่อกันอะทาง Skype เนาะ ก็คือเราต้องไปนั่งรวมกับทุกคนในอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ ก็คืออูกับแฟนก็คือติดต่อกันทางนั้นนะคะ ในฐานะที่เพื่อนก็ยังคุยกัน แต่ว่าเราก็ดูคนอื่นไปด้วย เพราะเรายังไม่มีแฟนเนาะ และณตอนนั้นก็คือใจเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มชอบผู้ชายคนนี้แล้ว คือเราคุยกันทุกวันนะ เราแชทกันทุกวัน อูเลิกงานปุ๊บอูก็ไปอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ แล้วมีวันหนึ่ง อูก็เลยตัดสินใจ แชทคุยกับเขาว่า ตอนนี้ฉันว่าง คุณเป็นแฟนฉันไหม ถามเขาก่อนเองเลยนะ <laughs> แต่เขาก็ตอบว่าไม่นะ แต่อูทำอย่างนี้ทุกวัน อูถามเขาทุกวันว่า คุณเป็นแฟนฉันไหม ก็คือถามทุกวันจนกลายเป็นเหมือนโจ๊กอะค่ะ เหมือนคำล้อเล่นคำพูดที่แบบเราไม่ได้คิดอะไร และในที่สุด เขาก็ตอบตกลงเป็นแฟน พอหลังจากที่เขาตอบว่า เป็นแฟนกัน ได้เราเป็นแฟนกัน เราก็อึ้ง พอเราอึ้งแล้วเราก็เขียนต่อไปว่า คุณเป็นใครเนี่ย มันไม่ใช่คนที่ฉันคุยด้วยทุกวัน เราก็เลยบอก เราไม่เชื่อ อย่ามาล้อเล่นนะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็พิสูจน์ใจเขาบอกว่าผมจริงๆ แล้วณตอนนั้นก็คือเขามี plan ว่าจะมาเมืองไทยเดือนหนึ่งนะคะ เราก็ดีใจที่เราจะได้เจอเขาอีก ในที่สุดเขาก็มาเมืองไทยนะคะ แล้วเราก็ได้เจอกันอีกครั้ง และณตอนนั้นน่ะอูก็ทำงานอยู่ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะแผนกไวน์เป็น Training Manager ก็คือ เป็นผู้จัดการฝึกหัด แผนกไวน์นะคะ สาขาณตอนนั้นจะอยู่ที่สุขุมวิท จำไม่ได้แล้วว่าสุขุมวิทอะไร แต่ว่าไม่ไกลไม่ไกลจากที่ทำงานเก่า ในตอนนั้นเราก็คบกัน เขาก็ทำให้อูรู้สึกว่า ฉันเป็นผู้หญิงที่สวย ฉันเป็นผู้หญิงที่โชคดี คือเขา ให้เกียรติเรา เขาให้ความสำคัญกับเรา เขาเป็นสุภาพบุรุษมากนะคะ แล้วก็หลังจากที่คบกันได้ ปีกับอีก 6-7 เดือน ตอนนั้นเขาก็กลับมาที่สวีเดนแล้ว อูก็ยังอยู่เมืองไทยนะคะทำงาน อยู่ที่เดิมท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ว่าได้ไปประจำที่สาขาชิดลม งานนั้นก็คือเป็นงาน สุดท้ายนะคะที่อูทำก่อนที่อูจะมาสวีเดน อูกับแฟนคบกันได้สักพักหนึ่งนะคะ ตอนนั้นก็เหมือนคนทั่วไป คนคบกันทั่วไปมีความสุขคุยกันทุกวัน ถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ได้เจอกันทุกวัน หลังจากนั้นแฟนก็เลยบอกกับเราว่า อยากให้เราทำเรื่องมาอยู่ที่สวีเดน เขาอยากจะให้อูทำวีซ่าถาวรเลย อูก็คิดในใจมันจะผ่านไหมอ่ะ ในเมื่อเราไม่เคยไปเลย กลัวว่าจะไม่ผ่านมาก แต่แฟนบอกว่ายังไงยังไงก็จะให้ทำวีซ่าถาวร ตอนนั้นเราก็ยื่นเรื่องไปนะคะ ยื่นเรื่องไป ปกติแล้วถ้าทำวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ทำวีซ่าท่องเที่ยวก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็จะได้รู้เรื่องว่าได้วีซ่าหรือเปล่า แล้วที่สำคัญก็คือพวกอูไม่ได้แต่งงานกันก่อน ในความรู้สึกเราเราก็อ๋อถ้าไม่ได้เราจะทำยังไง ก็คุยกันกับแฟน แต่แฟนเขาเป็นคนที่ให้กำลังใจค่ะ เขาบอกต้องได้สิ ในเมื่อเราไม่มีเราไม่ได้ทำอะไรผิด เราไม่ได้มีเบื้องหลังที่ไม่ดี ณ ตอนนั้นเราก็คิดในใจแล้วว่า โอ้ยวีซ่าแฟนเฉยๆเนี่ย มันจะผ่านไหม เราจะได้ไหม เปอร์เซ็นต์ที่จะได้เนี่ยคือน้อยมาก แต่เราก็เชื่อในคำพูดของแฟน แล้วก็เชื่อใจ และในที่สุด 8 เดือนที่รอคอยก็มาถึงนะคะ ผลวีซ่าออกมาก็คืออูได้วีซ่า เป็นวีซ่าถาวรในฐานะแฟน เราก็บอกแฟนว่าเราดีใจมาก คือในช่วงปีนั้นน้องชายอูก็จะไปที่นิวซีแลนด์ ณ ตอนนั้นเราก็มีทั้งความดีใจแล้วก็ความไม่ได้ว่าเสียใจ แต่ว่าเราเป็นห่วงพ่อกับแม่ วันที่อูจะขึ้นเครื่องนะคะ พ่อกับแม่ก็มาส่ง เราก็ร้องไห้ ร้องไห้นั่นแหละ เพราะเราไม่เคยจากบ้านหรือว่าห่างจากพ่อแม่แบบไกลขนาดนี้ ตอนที่อูนั่งอยู่ในเครื่องนะคะ รอเครื่องขึ้น อูนั่งข้างกับผู้หญิงชาวต่างชาติคนหนึ่ง อูคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนเดนมาร์กนะ ก็อูนั่งอยู่ พอเครื่องจะขึ้น ความรู้สึกของเราที่จะต้องจากบ้านอะเราร้องไห้หนักมากสะอึกสะอื้น ผู้หญิงชาวต่างชาติคนนั้นนะคะ เขาก็มองเรา แล้วเขาก็เลยถามอูว่า คุณโอเคไหม อูก็เลยตอบเขาไปว่าไม่ แล้วอูก็ต้องไปต่อเครื่องที่เฮลซิงกิ ไปลงเครื่องที่นั่น แล้วก็ต่อเครื่องที่เฮลซิงกิเนี่ยไปโคเปนเฮเกนนะคะ ก็พอไปถึงเราก็ออกมาเจอกันกับแฟน เราก็ดีใจ แฟนก็พาไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขานะคะ เราก็ไปอยู่กันที่อพาร์ตเมนต์ที่นั่น ทางใต้ของสวีเดน เป็นห้องเล็กๆ ไม่ใหญ่ พื้นที่แถวนั้นนะคะ จะเป็นที่ที่อยู่ติด ทะเล และในที่สุดนะคะ อูก็ได้มาอยู่สวีเดนนะตอนนั้นก็คือปี 2007 นี่ก็คือเรื่องเล่าที่อูอยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเจอกับแฟนที่ไหน มาอยู่ที่สวีเดน ปีไหนนะคะ ถ้าอยากให้อูเล่าเรื่องอะไรอีกก็เขียนลงใน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตามแล้วก็มาฟังประสบการณ์ ของอูเอง ถ้า มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ ยากลำบาก สำหรับทุกคนเลย ก็คือเป็นช่วงของโควิดนะคะ ให้ดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวคนใกล้ชิด ให้ดีนะคะ อย่าลืมล้างมือด้วยสบู่ บ่อยๆ ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ ใช้แอลกอฮอล์เจลนะคะ ล้างมือเพื่อป้องกันไวรัสเนาะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย